ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุต ตรานุสาสกา
อาชีพครูไม่เลิศหรูแต่ดูดี ปูชนียบุคคลเปี่ยมล้นค่า คุณธรรมล้ำเลิศสร้างศรัทธา มุ่งหมายพาศิษย์ดีมีแนวทาง ครูต้องทำหน้าที่มีจรรยา ถ้อยวาจาไพเราะเหมาะสรรสร้าง เป็นแบบอย่างคมชัดที่จัดวาง แต่งกายอย่างเหมาะสมน่าชมเชย ครูสอนศิษย์ให้ดีมีอนาคต มีภาพพจน์งดงามยามเอื้อนเอ่ย มีความรู้จริงแท้แน่นอนเลย
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญคุณแม่มหาธิการินี ได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณ
ขอให้ท่านจงภาคภูมิใจในความรู้ ความสามารถและสิ่งที่ได้ประพฤติปฏิบัติ อย่างมุ่งมั่นตั้งใจมาโดยตลอด พร้อมทั้งให้ดำรงรักษาคุณงามความดีนี้ไว้ เพื่อให้เป็นแบบอย่างให้กับเด็กและเยาวชนต่อไปคณะครูทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีพละกำลังที่เข้มแข็งในการสร้างสรรค์ศิษย์ให้เป็นคนดี มีคุณภาพในอนาคต และร่วมพัฒนาการศึกษาของไทยให้มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้น เป็นที่เคารพศรัทธาของศิษย์และเป็นที่ชื่นชมของสังคมตลอดไป